ให้อันเลี้ยวผ่านกลับมาบ้านเจ๊ตังก็ผ่านเลย
อ่ะ
ค่ะ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บน้องเกด
น้องเกดคนมีเซนส์ครับ
คนมีเซนส์ ครับผม
อ่ะ น้องเกดเนาะ
น้องเกดคนมีเซนส์เนาะค่ะเนาะ ได้ยินข่าวว่าตัวเลขของเพิ่นนี่เข้าดีดีพี่น้องเข้าแบบใดเนาะเข้ามาแบบใด เดี๋ยวเว้าสู่พี่สู่ดอกเฮาฟังก่อนเนาะ
งวดก่อนได้931มันไปออกข้างหน้าจ้ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นมาบอกนะมันออกแล้วเพิ่นมาบอกเกดว่า
เมื่อใดเพิ่นมาเข้าฝันบ่
แม่นจ้ะเพิ่นมาขอ
เมื่อที่ไปกาฬสินธุ์
เสียงดัง
จ้ะวันที่17เราไปกาฬสินธุ์
หลังจากที่ไปไหว้ปู่อยู่ตำหนักอาจารย์นัตตี้
จ้ะ เพิ่นมาเข้าฝันว่า ทันได้ฮอดเวลาของมึงกูเลยเตะมึงไว้ข้างหน้าเตะไว้ข้างหน้าสามตัวตรงรางวัลที่หนึ่งเลยจ้ะ
ค่ะ
931วันนี้ พ่อไปขอเพิ่นแบบ ไปจุดธูปขอเพิ่นขอหยังก็ได้เบิดซุอย่างเลยจ้ะ แล้วบัดนี้มื้อนั้น เจ๊ตู่เลาบูชาพญานาคมาจ้ะ บูชาพญานาคนาเลาก็เลยให้เกดถือเอาถือเบิ่งเกดเลยขอเพิ่นว่า ถ้าอยากไปอยู่นำมาให้เกดได้สามตัวตรง เกดบ่มีเงินบูชาค่อยจะมีเงินบูชาไปอยู่นำ เพิ่นก็เลยให้หนูมาจ้ะหนูได้ฮานอยสามตัวตรง ได้บูชาเพิ่นมา แล้วบัดนี้ เลยได้ไปจุดธูปอยู่องค์ใหญ่ได้ตัวเลขมาค่ะ
องค์ปู่ดำ
แม่นจ้ะ
อยู่ที่ตำหนักอาจารย์นัตตี้
จ้ะ
เดี๋ยว FC ผู้ที่เพิ่นเข้ามาใหม่เพิ่นจะบ่เข้าใจเนาะเริ่มแรกที่น้องเกด ได้มีคล้ายๆว่าเพิ่นว่ามีเซนส์บ่ที่เกี่ยวกับปู่พญานาคปู่องค์ดำ น้องเกดไปบ้านเจ๊ตังครั้งแรกคือน้องเกดฝัน
ฝันเห็นพญานาคองค์สีดำกับสีเขียวแต่ว่าหนูบ่รู้ว่าบ้านเจ๊ตังมีพญานาคหนูบ่ทันได้เข้าไปห้องพระหนูไปฝัน พอตื่นเช้ามาหนูเลยมาถามว่ามีพญานาคบ่เลยว่ามี
ค่ะ
เพิ่นให้มาบอกเพิ่นมาบอกเลขหนูรอบนั้นจ้ะ169มันออก66หนูกลับซื้อเอาจ้ะ แล้ว
FC ก็ได้เบิ่งตัวนี้เนาะได้เว้าสู่ฟังเนาะ
แม่น แม่นจ้ะบางคนก็ถูกนำ
169แต่ว่าน้องเกดเพิ่นคือฉลาดแท้พี่น้อง เพิ่นกลับเอาจนถูกแม่นบ่คะลูก
แม่น
อืม
กับไอ้ <coughs> เติ้งพอเพิ่นมาหาอยู่บ้าน ก็เลยถามว่าบ้านเลขที่เท่าใดก็เลยบอกว่า199ก็เลยว่าซื้อ9966นำเด้อเพราะว่ามันกลับหัวเนาะ เพิ่นก็เลยกลับบัดนี้ กาดน้องเกด ถูกแล้วบัดนี้เลยไปบ้านเจ๊ตังอีกก็เลยไปจุดธูปได้3ตัวคือ
931
931บัดนี้มันไปออกรางวัลที่1 3ตัวหน้า
แม่นจ้ะสามตัวหน้า931ตรงๆ
931446เนาะรางวัลที่1บัดนี้ก็เลยพาน้องเกดกลับไปตำหนักอาจารย์นัตตี้
แม่น
น้องเกดเลยไปจุดธูปไหว้เพิ่นแม่นบ่ครั้งแรก ไปกะ ไปกะได้ 931 เนาะ ครั้งที่สองก็เลยไป ก็ไปจุดธูปหาเพิ่นบอกเพิ่นอีก แต่ว่าในเรื่องการงานของน้องเกดนี่ผ่านได้ยินว่าประสบความสำเร็จหมดแม่นบ่
ผ่านจ้ะขออิหยังก็ได้ไปรอบแรกขอให้ในเฟซน่ะ stream น่ะผ่าน กลับมาบ้านก็ผ่าน ไปรอบสองไปขออีกให้อันเลี้ยวผ่าน กลับมาบ้านเจ๊ตังก็ผ่าน
อันนี้คือว่าเฮาขอนี่คือว่าเฮาของาน
แม่นจ้ะของาน
ขอกับปู่องค์ใดค่ะ
ปู่ดำจ้ะ
ปู่องค์ดำน้องเกดขออยู่ไสค่ะ
อยู่ตำหนักเลยจ้ะ
อยู่ตำหนักอาจารย์น็อตบ่
แม่นจ้ะไปก็ไปขอเพิ่นเพิ่นก็ให้เรื่องการงานมาจ้ะ
วันนี้ยามมื้อแลงมานอนฝัน
ยามมื้อแลงมามานอนฝันเพิ่นมาบอกว่าถ้าในฮอดเวลาของเกดเพิ่นเลยเตะไปไว้ข้างหน้า
เพิ่นนี่เป็นจังไดเห็นเป็นรูปร่างเห็นเป็นโตบ่
เห็นเป็น ผู้ชายที่ดำหมดเลย
เห็นหน้า
เราก็ฝันอยู่หม้องตำหนักอะแหมเพิ่นมายืนบอก
เป็นผู้ชายโตสีดำ
แม่นบ่เห็นหน้า
แต่ว่าเป็นโตสีดำเป็นร่างสีดำเป็นหุ่นสีดำ
แต่ว่าให้เพิ่นมาบอกว่าถ้าได้ถึงเวลาของเกด ว่ามันอาจจะยังบ่ถึงเวลาเราบัดนี้แต่เพิ่นให้เพิ่นมาบอกว่ายังบ่ถึงเวลา
ค่ะ
ก็เลยบ่รีบร้อนอิหยังให้เพิ่นบ่หวังสิจ้ะมื้อเข้าไปถ่ายคลิปอีกอยู่ตอนนั้นอาจารย์มาเนาะ
ค่ะ
เจตูเลยบูชาพญานาคมาให้เกดถือให้เกดเบิ่งอะแหม
ให้ถือซื่อๆเด้อเจ้าถือไว้ให้ข่อยแน่เด้ออันนี้ข่อยบูชามาแล้ว อันนี้หมายความว่าของเจตุ
แม่นจ้ะ
น้องเกดก็อยากได้อยู่
อยากได้หนูก็เลยขอเพิ่นว่าเกดบ่มีเงินบูชาให้เกดได้สามตัวตรงเกดค่อยจะมีเงินบูชาเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็เลยให้หนู
ให้แบบใดค่ะ
ไปจับปิงปองจากมื้อนั้นเพิ่นจะพากันกลับแล้วหนูก็เลยชวน
คือว่าเป็นคล้ายๆมีผู้ชายมาดึงมาเอิ้นไปบ่
เมื่อมีคนมาดึงแบบว่าให้ไปจับเอาตัวเลขคือถ้าหนูไปจับมันก็ได้อยู่แต่ว่าเลขมันสิบ่ชัดหนูก็เลยขอเพิ่นว่าขอตัวเลขชัดๆให้แน่ให้ได้สามตัวตรงค่อยจะมีเงินไปบูชาเพิ่นเลยให้มาสามตัวตรงๆจ้ะหนูเลยได้ไปซื้อฮานอยมันเลยออกสามตัวตรงเลยจ้ะ
บ่มีเงินบูชา
แม่นหนูขอเพิ่น
ถือขององค์ปู่อันของเจตุก็อยากได้เนาะ
แม่นจ้ะ
บัดนี้ขอสามตัวเพิ่นให้สามตัว
จ้ะ
เลขอีหยังค่ะ
ได้
รายวันฮานอย
แม่นจ้ะหนูจับได้314จ้ะแต่มันออก413
แต่ก็กลับไปกลับมามันเลยเป็นสามตัวตรง
แม่นจ้ะ
ถ้าแม่นเฮาหมุนก็เข้าตรงๆเนาะค่ะเนาะ
บัดนี้น้องเกดก็ได้บูชาเพิ่นมาบ้านแม่นบ่
บูชามาบ้าน
มาคืนแรกเพิ่นมาเข้าฝันเลย
แม่นจ้ะเพิ่นว่าเพิ่นจะให้ตลอด แต่ว่าให้เอาให้เป็น
เป็นผู้ชายอีกบ่
เป็นผู้ชายแม่นจ้ะมาบอกว่าให้สิให้ตลอด แต่ว่าให้เกียรติเอาให้เป็น แต่ว่ารวมๆมานี่เพิ่นให้เกียรติปีหางวดแล้วแต่ว่าเกียรติเอาบ่เป็นหนูไปจับปิงปองยามใดเข้าตลอด เข้าซุงวด
ทุกครั้งที่ไปตำหนักก็คือได้เลขมาตลอด
ได้จ้ะแต่ว่าหนูเอาบ่เป็นซื้อบ่เป็นฮานอยอิหยัง
เดี๋ยวคือเพิ่นให้โตจั่งซี้เราก็ต้องกลับไปกลับมาเนาะ
ออก แม่น เมื่อวานเพิ่นก็ให้49 ออก
เอามื้อวานนี้ก็เข้าบ่
แม่นจ้ะเข้าหนูก็ได้อยู่จ้ะ
อ๋อมื้อวานน้องเกดเฮ็ดจั่งใด
แต่ว่าหนูต้องไปจุดธูปเอาแหมจ้ะหนูไปจุดธูปมันก็ได้794มันก็ออกตรงตรง79เอ๊ยมันออก94ค่ะ
อ๋อ
ออก94หมู่บ้านนี้
แม่นจ้ะ
ได้ตัวใดมื้อนี้
ขอฮานอย มื้อนี้ได้8
ได้เลขหยังคะมื้อนี้
846จ้ะ
เป็นแนวทางของอิหยังจ้า
ฮานอยจ้ะหนูขอฮานอยออก
486
486อ๋อ486จ้ะ
เป็นรายวัน
จุดธูปขอก่อนมา
อันนี้คือรายวันแต่ว่ารัฐบาลไทยน้องเกดขออยู่ตำหนักอาจารย์นัตตี้เลยอยู่กับปูดำเลย
แม่น แม่นจ้ะ จ้ะ
ไปเมื่อแรกไปฮอดวันที่17ก็ไปขอเลย
ว่าอาจารย์ให้ตัวใดแต่ว่าหนูไปจุดธูปได้809
วันนี้
มาตรงกับอาจารย์พอดีจ้ะ
809คือรัฐบาลไทย
แม่นจ้ะรัฐบาลไทย
เตะไปทางหน้าคือเตะไปทางหลังเนาะบัดนี้น้องเกด
809นะครับของน้องเกดนะครับ ครับ
แต่ปู่เพิ่นก็บอกว่าให้เอาให้เป็น
ให้เอาให้เป็นเพิ่นมาอยู่นำแล้วให้เอาให้เป็นหนูก็ไปจุดธูปบอกเพิ่น คืนต่อมาก็เอ๊ยคืนนั้นแหละหนูมาฝันว่าเพิ่นก็บอกว่าให้เอาให้เป็น เมื่อวานก็ได้ ฮานอยนี่เพิ่นให้หนูมา สี่ห้างวดแล้วแต่ว่าหนูซื้อบ่เป็น
คุณยาย
809
รัฐบาลไทย
ฮานอยอะไรนะเมื่อกี้ ฮานอย
มีคนถูกเหรอ
ก็80ค่ะ
มัก80อันนี้คือเลขธูปที่จุดขออยู่ที่ปู่องค์ดำเนาะอยู่ตำหนักอาจารย์นัตตี้เนาะ
อ่ะเตรียมจดเตรียมแคปกันได้เลยนะครับสำหรับ
สำหรับถ้า FC ที่จะติดตามน้องเกดให้ติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
แนวทางของน้องเกดเนาะ
เพจจ้ะน้องเกดพารวยกับ YouTube น้องเกดพารวยจ้ะ ฝากช่องนำเด้อจ้ะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็เป็นตัวเลขของน้องเกดนะคะ น้องเกดคนมีเซนส์นะคะท่านผู้ชมงวดวันที่1พฤศจิกายนพศ2566นะคะ809 80 89 09นะคะ
เอาให้พี่โชคชัยเบิ่งนำแหน่ครับ เออ
แล้วก็อย่าลืมนะคะตัวกัน86แล้วก็06นะคะท่านผู้ชม
เอาพี่โชคชัยก็เห็นแล้วบัด
แคปหน้าจอเลยเด้อครับพี่น้อง FC
80 89 09 กัน 9 กลับหัวเป็น 6 8606 ใช่
น้องเกดน้องเกดคน
ตั้งแต่เสียไปจักปีแล้วค่ะ
2 ปีจ้ะ
ก็คือพ่อจะมาบอกเลขแล้วก็จะถูกตลอดเลย
แม่นจ้ะบอก
ตรงๆพร้อม
แม่นจ้ะ
คือผ่านจากปู่ดำเพราะว่าพ่อมาบอกว่าพ่อเข้าบ้านบ่ได้แล้วเพิ่นก็บ่มาหาอีกเลย
บ่มา
ว่า ปู่แม่นบ่ค่ะสิได้ตัวเลขจากปู่องค์ดำแม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะเพิ่นมาบอกว่าให้เอาให้เป็น
ให้เอาให้เป็น
แม่น
เอาย้ำคำเว้าเพิ่นเนี่ยค่ะ เพิ่นว่าจังใดเนี่ยก่อน
มาอยู่นำแล้วให้เอาให้เป็น
ค่ะ
รวมรวมมาเพิ่นให้หนูมาสี่ห้างวดแล้ว
ค่ะ
ฮานอยจ้ะแต่ว่าหนูบ่ซื้อ ซื้อบางงวดจ้ะ
แล้วบัดนี้ถ้าเป็นว่าเลขรัฐบาลไทยนี่น้องเกดมั่นใจในชุดใดค่ะ
นี่แล้วจ้ะ
เป็นชุดนี้เลยบ่
มันมี ชุดเดียวจ้ะแม่นจ้ะมีชุดเดียว
อันนี้คือเป็นเลขที่เราจุดธูปแม่นบ่
แม่นจ้ะจุดธูป
809
สมมุติว่าเลขมันออกในชุดนี้น้องเกดได้เว้าได้หยังกับปู่เพิ่นไว้บ่เพราะว่าตอนที่น้องเกดไปขอน่ะ ของานได้งานแม่นบ่
จ้ะ
ขอโชคได้โชค
จ้ะ
บัดนี้มาที่ว่าตัวเลขที่สิขอเนี่ย ถ้าแม่นว่ามันออกสามตัวนี้น้องเกดได้เว้ากับปู่ว่าจังไดบ่คะ ไปหาซื่อๆบ่คือจังไดว่าน้องเกดนี่
บอกกับเพิ่นไว้
เว้ากับเพิ่นไปหาแล้วก็สิเอานางรำไปถวายนำบ่
แม่นจ้ะ
ค่ะ